อ่ะนี่นะครับพี่น้อง อันนี้อีกคลิปนึงนะครับ คือเป็นมดแดงป่านะครับมดแดงที่มันมาอยู่ตามธรรมชาตินะครับ นี่นะครับ มีหังมีจากหัง นี่นะครับหนึ่งสอง สามสี่หังนะครับสี่หังโอ้หังนี่ถือคนลอยแง่นะครับ คนลอยแง่ไปแล้วมันอยู่หน้าทางนะครับ อ่าเมื่อเช้านี้ผมเอานี่นะครับ เอามันมาให้มดกินนะครับ นี่นี่นี่นะครับ มันสิไตหากิน เดี๋ยวผมจะเฮ็ดกระป๋อน้ำนะครับ มาติดไว้นี่ให้มดได้กินน้ำง่ายๆนะครับ แล้วมันก็สิได้อยู่นี่ตลอดนะครับ นี่แหละพี่น้องโอ้กินดีขนาดนะครับพูดหน่อย มากัดกินมันนะครับ เดี๋ยวผมจะได้หามันหมูนะครับ มันหมูมันอย่างมาไว้ให้มดกิน เบิ่งมันพากันสามัคคีครับพี่น้องมัน หอบลากขึ้นไปเลย เออ ความสมัครสามัคคีของมดนะครับนี่ นะครับ สามารถเคลื่อนย้ายได้นะครับย้ายมันย้ายอย่างขึ้นไป สู้รังตัวเองนะครับนี่ สามัคคีคือพลัง นี่แหละครับ ความสามัคคีของมดตัวน้อยๆนะครับ คนเฮาจะอายมด ส่วนมากคนเฮาสิขาดความสามัคคีนะครับ <laughs> โลกออนไลน์โลกอย่างเข้ามานะครับ เบี่ยงไปต่างๆนานา <coughs> เบื้องความสมัครสมานสามัคคีนะครับ นี่ นะครับคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับ ให้เบิ่งมดนะครับเบิ่งมด เบิ่งมันพยายามจะลากก้อนนี้ขึ้นไปนะครับ นี่นี่ก้อนก้อนใหญ่ๆก้อนนี้ขึ้นไปนะครับ โอ้เก่งเก่งเก่งหมดนี่ อันนั้น อันแรกกำลังซอยกันเคลื่อนขึ้นไปนะครับ พี่น้องคุณเบิ่งเอารถ ความสามัคคีของมดนะครับ